พี่น้องครับ มากินข้าวด้วยกันครับ มาทานข้าวด้วยกัน ทานข้าวแลงข้าวเย็นด้วยกันครับ ฝนตกมดมือ แต่ว่าบ่พอเป็นน้ำเป็นตอนหรอกพี่น้องครับ ตากผ้า แม่บ้านเพิ่นเที่ยวใหญ่เข้ามาในเฮียนใหญ่ครับ ข้าวหนึ่งแดดออกก็ย้ายไป ข้าวหนึ่ง ฝนมามืดมากเลยย้ายเข้ามา ย้ายอยู่ประมาณจัด บนแปรหาสิบเทียอยู่บ่มือนี่ กินข้าวรุ่นหมูครับ พวกลุงพวกป้ามันกินไปแล้วก็แม่บ้านครับพระเจ้าเฮ็ดอ่า ไข่ พะโล้บ่กินน้ำบ่เป็นนะครับลูกก็กินแล้วเหลือแต่อาจารย์คมอาจารย์คมผ่อน เลยเฮ็ด หนึ่งกบครับพี่น้องหนึ่งกบ เห็นกบคิดพ่อคิดฮอด ปลัด กับคุณเมาครับมักหลาย อย่าลืมมากินน้ำเด้อ เดี๋ยวโควิดซ่าจังมากินน้ำกันเดี๋ยวสิหากบต้มสู้กินหนึ่งสู้กินอ้อมสู้กิน ปิ้งสู้กินครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลาแดกบองพี่น้องครับปลาแดกบอง มื้อนี้ ยายที่เคยทายทำเพิ่นเพิ่นมาขายปลาแดกครับตั้งแต่ปีกายนี่ครับ แม่บ้านมันซื้อ สองโลโลละห้าสิบบาทก็เลยมาของเลยมาบองเอง ส่วนนี้ครับพี่น้องครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น ดองผักครับสมผักป้ายุเฮ็ดครับนี่ แต่ว่าสีซีมึงกันมันเป็นจังไงฮะเนี่ย ผักกามพี่น้อง อืม แซ่บอยู่ ห่วย ปลาแดกว่ามาส่งสีหวานๆแต่ว่ามัน ลองเอาน้ำตาลใส่แทนผงชูรสบ่เนาะเนาะ หนึ่งกบขาดบ่ได้ก็คือ ผักอีตูลาวครับ กาม กามครับ บ่มีดอก ป่าบ่ได้เอาใบเห็ด ซึ่งผักกุมผักกาม เขาติดมือ ก็บ่ได้ไปเด็กดินนะ เขาติดมือสมัยก่อนพี่น้องครับเขาต้องเอาเนี่ยเอามันอบตัวมันเนี่ยมาทานี่ มันจะเห็นว่าเขาติดมือ ใครกินกบมากินด้วยกันเด้อ ยังงง เนี่ยครับ คุณแม่ผมเก็บซะน้ำ เสียงร่มเรือไม้แล้วพี่น้อง ออกง่ายบู ผ้าอยู่บ่พ่อเป็นน้ำ ฝนบ่พ่อเป็นน้ำ แต่ว่าชื่อเราไปหนองหานครับ ทางจีนอำเภอหนองหานเขาเจ้าได้ดำหน้าอยู่พี่น้อง แต่บ้านย่างแล้วจ้อยเลยปีนี้ ขายเอา มันขาดไปเลยพี่น้องครับผักเนี่ย พวกลุงพวกป้าพวก ซุ่ม มาบ้านเขาเจ้ากินข้าวเจ้าครับ กับพะโล้ สมผักกำ อาจจะเป็นใบมันเอามาหมักไว้ครับหมักไว้ก่อนมันเอามาแช่น้ำไว้ก่อนมันจึงคั่น ไปอีตัว ไปตูเล่าครับว่า แมงลัก ปลาแดกบองสงสัยน้ำตาลใส่นี่ ปลาเป็น ตาลใส่ขาว สงสัยลืม เอานั่นมัน มาฝากระปุกปิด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 ปุก แม่นดีพี่น้องเลย บองปลาแดกใส่น้ำตาล